ชาวลัคนาราศีมังกรในปักหลังในเดือนสิงหาคมนี้ในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะต้องทำงานเยอะเหน็ดเหนื่อยวิ่งไปวิ่งมาบางครั้งอาจจะต้องรับภาระหรืออาสาทำงานแทนคนอื่นค่อนข้างมากซึ่งอาจจะทำให้คุณนั้นอาจจะต้องรับผิดชอบงานแทนคนอื่นจนมากเกินไปซึ่งอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนขึ้นมาก็ได้ ช่วงนี้การทำงานของคุณนั้นสำหรับบางคนของชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะทำอะไรแบบไม่ค่อยจริงจังก็อยากให้คุณเอาอกเอาใจใส่รับผิดชอบในเรื่องงานให้มากขึ้น โดยเฉพาะงานที่ตัวเองต้องรับผิดชอบอยู่เพราะบางทีคุณอาจจะไป หมกมุ่นหรือว่าให้ความช่วยเหลือกับคนอื่นมากเกินไปจนทำให้งานของคุณนั้นเกิดข้อบกพร่องหรือเสียหายได้ซึ่งคุณนั้นจะต้องรับผิดชอบเองไม่สามารถมีใครรับผิดชอบแทนคุณได้ดังนั้นหากจะคิดที่จะช่วยเหลือใครในเรื่องของการงานหรือจะรับอาสาใครก็แล้วแต่จะต้องรับอาสาหรือรับภาระให้กับคนอื่นนั้นเพียงแค่กำลังคุณสามารถที่จะรับได้ มิฉะนั้นแล้วในช่วงนี้คุณจะต้องรับภาระหรือรับผิดชอบงานของคนอื่นโดยที่คุณนั้น อาจจะเสียหายโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็อาจเป็นไปได้ การเงินของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้ คุณค่อนข้างที่จะมีเงินมีทองใช้พอสมควรจะมีโชคลาภมากมายมหาศาลที่คุณอาจจะได้รับมาอย่างไม่ทันตั้งตัวแต่ทั้งนี้การเงินที่เข้ามาก็อาจจะดีแต่คุณก็ยังมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเกี่ยวเรื่องของการเงินอยู่เพราะว่าคุณอาจจะมีเรื่องที่จะต้องเสียเงินเสียทองไปกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งอยู่ในความคิดของคุณอยู่ อาจจะทำให้คุณนั้นแม้จะมีรายได้เข้ามาแต่ก็อาจจะไม่พอกับรายจ่ายหรือคุณอาจจะค่อนข้างที่จะใจร้อนในการตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินบางสิ่งบางอย่างซึ่งอาจจะทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะเครียดหรือตัดสินใจเร็วเกินไปอาจจะทำให้มีความผิดพลาดเรื่องของการเงินการทองได้ดังนั้นในช่วงนี้แม้จะมีโชคลาภเงินทองเข้ามาก็ขอให้คุณคิดค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจค่อยๆพินิจพิจารณาเกี่ยวกับการใช้เงินใช้ทองในช่วงนี้เพราะไม่ฉะนั้นแล้วการเงินการทองของคุณนั้นอาจจะผิดพลาดและทำให้คุณเกิดความเครียดในช่วงนี้เกิดขึ้นก็อาจเป็นไปได้แต่หากคุณวางแผนให้ดีการเงินในช่วงนี้ของคุณก็จะผ่านฉลุยอย่างไม่มีปัญหาทางด้านความรักความรักของชาวลัคนาราศีมังกรในปักหลังในเดือนสิงหาคมสำหรับคนโสดในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ น่าสนใจในระดับหนึ่งของคนรอบข้างทำให้คุณมีความสนอกสนใจ ของเพศตรงข้ามมากพอสมควร บางคนสำหรับชาวลัคนาราศีธนู อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีพ่อสื่อแม่สื่อคอยชักนำให้คุณรู้จักใครบางคน ช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะรู้จักใครก็เป็นสิ่งที่ดี อาจจะทำให้คุณนั้นมีหัวใจที่สดชื่นขึ้นมาบ้าง แต่ทั้งนี้คุณควรจะใช้เวลาศึกษากับคนที่เข้ามาหาคุณ เพราะเนื่องจากว่าเขาอาจจะยังเป็นตัวตนมากพอแล้วหรือยังที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้ ก็ขอให้คุณศึกษาและเรียนรู้อย่างใช้เวลาและใช้ความอดทน จะดีกับตัวคุณเอง หากคุณใช้อารมณ์และความรู้สึกในการคบหาดูใจ คุณก็อาจจะมีความผิดพลาด หรือการตัดสินใจที่ผิดพลาดขึ้นมาในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีมังกร ในปักหลังในเดือนสิงหาคมนี้ ในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะคุยอะไรกัน ค่อนข้างที่จะมีปากมีเสียงหรือใช้อารมณ์ให้แก่กันมากเป็นพิเศษ แต่ทั้งนี้คุณก็สามารถที่จะควบคุมอารมณ์อยู่ หรือค่อนข้างที่จะเข้าอกเข้าใจ แม้ว่าจะโกรธกันแต่แป๊บเดียวก็หาย รวมถึงบางคู่สำหรับชาวลัคนาราศีธนู อาจจะมีการวางแผนในการตั้งครรภ์หรือมีบุตรก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้อาจจะมีความคิดที่จะสร้างความมั่นคงหรือความเป็นปึกแผ่นหรือสร้างความเป็นครอบครัวให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น มีโอกาสที่คุณจะได้ตั้งครรภ์มีน้อง เพื่อที่จะทำให้ครอบครัวของคุณนั้นมั่นคงดูแข็งแรงและดูเป็นครอบครัวที่ครบสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปกับคู่ครองคนรักกับครอบครัวอย่างมีความสุขสนุกสนาน ซึ่งจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้คุณและคู่รักสานสัมพันธ์กันอย่างราบรื่นและมีความสุขที่ดีต่อไปในอนาคต